ปปส.ภาค 8 ค่ะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 8 นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2566 คณะกรรมการได้พิจารณาคัดเลือกบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่นในงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2566 สำนักงานปปส.ภาค 8 ประกอบด้วยผู้ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณระดับดีเด่นด้านต่างๆ 4 ด้าน ได้แก่ด้านการส่งเสริมการแก้ไขปัญหายาเสพติด การปราบปรามยาเสพติด การบำบัดฟื้นฟูและพัฒนาผู้ติดยาเสพติด และด้านการป้องกันยาเสพติดจำนวน 4 ราย และผู้ได้รับใบประกาศเกียรติคุณบุคคลและองค์กรที่มีผลงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 5 รายค่ะ
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวชื่นชมและแสดงความยินดีแก่ผู้ปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกท่านทุกองค์กรมีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยครับสำหรับพิธีมอบโล่เกียรติคุณเป็นหนึ่งในกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งสำนักงานปปส.ร่วมกับมูลนิธิพลตำรวจเอกเภาสารสินร่วมกันจัดขึ้น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 จนถึงปัจจุบันครับ